รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะรายการเกษตรทำกินนะคะพี่ซอนพาคุณผู้ชมนะคะมากันที่บ้านทรายขาวนะคะอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะคะ แน่นอนเลยคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงของบ้านทรายขาวนะคะ จะต้องขึ้นชื่อในเรื่องของสวนทุเรียน ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ รายการเกษตรทำกินนะคะพี่ซอนจะพาคุณผู้ชมมาบุกสวนทุเรียนของบ้านทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีอยากจะบอกว่าสวนที่พี่สอนพาไปในวันนี้นะคะ ชื่อว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะที่ได้มีการลองทำสวนทุเรียนแต่ว่าอยากจะบอกว่าเขามีเทคนิคเยอะเลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะคุณผู้ชมเราไปเจอกันเทสวนทุเรียนด้านหลังนี้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ รายการเกษตรทำกินนะคะพี่สอนค่ะคุณผู้ชมนะคะ มาบุกสวนทุเรียนของเทตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีแน่นอนค่ะว่าคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่านึกถึงทุเรียนของปัตตานีนะคะใครๆก็จะบอกว่าทุเรียนหมอนทองทรายขาวนี่มันร้อยจริงแหละวันนี้ตอนนี้คุณผู้ชมพี่สอนนะคะ อยู่กันที่หมู่5นะคะ ทางขึ้นน้ำตกถ้าขับรถมาจะไปน้ำตกทรายขาวนะหาไม่ยากเลย และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของสวนทุเรียนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะน้องสายฟ้าค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยนี่ถือว่าเป็นทำเลดีมาก บรรยากาศดีคุณผู้ชมค่ะผมอยากจะให้ดูนะคะ ถ้าเกิดว่าขึ้นมาจากหน้าวัดนะครับไปน้ำตกเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าตรงเนี้ยจะมีสวนทุเรียนอยู่และที่สำคัญนะคะ
ครับ
มันมองแล้วรู้สึกสบายตา เพราะว่ามันเป็นแบบเทือกเขา
ครับ
สันกลาคีรีอีกนิดเดียวก็จะเป็นน้ำตกมันเลยทำให้ทุเรียนไส้ขาวนี่ถึงได้ร้อยใช่ไหมคะ
ครับ
อยากจะให้น้องสายฟ้านี่บอกเลยว่าสวนของเรานี่แบบ มีทั้งหมด เท่าไหร่
ครับ
พื้นที่
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคนนะครับผมเชื่อสายฟ้านะครับเป็นเกษตรกรนะครับอยู่ตำบลทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีนะครับอันนี้ก็เป็นสวนของคุณแม่นะครับชื่อสวนครูโสภานะครับ ก็คือผมจะเป็นคนดูแลให้นะครับก็ผมก็ทำในช่อง TikTok ด้วยก็คือช่อง ทุเรียน0ถึง100นะครับก็เข้าไปติดตามได้ในนั้นนะครับ ก็สวนนี้มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ4ไร่ครับ ครับ
ทำไมถึงใช้ชื่อว่าทุเรียน0ถึง100
ครับ
มันต้องมีที่มาใช่ไหมคะน้องสายฟ้าคะ
ครับ ก็คือที่ตั้งชื่อนี้นะครับเพราะว่าช่องเนี้ยเป็นช่องที่ว่าแนะนำสำหรับมือใหม่ผมกับมือใหม่แล้วผมก็ทำแล้วประสบความสำเร็จในสวนเดี๋ยวผมได้ข้อมูลมาทำแล้วสำเร็จก็เลยเอามาถ่ายทอดต่ออันไหนไม่สำเร็จอันไหนไม่ประสบผลที่ตั้งไว้ก็ไม่ได้มาบอกต่อครับก็คือเริ่มตั้งแต่ขั้นตอนที่0ถึงขั้นตอนที่100เลยครับก็สำหรับมือใหม่จะได้ทำตามได้โดยที่ว่าเราไม่ต้องลงทางไม่ต้องเสียเบี้ยไม่ต้องเสียเวลาแล้วไม่ได้ผลสำเร็จตามที่เราต้องการครับ
ค่ะ อา อา อ๋อคุณผู้ชมคะเพราะว่าถ้าพูดถึงนะคะแน่นอนเลยว่าทุเรียนเทวาอยู่ในพื้นที่ของบางทรายขาวเนี่ยจะขึ้นชื่อมากๆเลยแต่ว่าวันนี้พี่ซอนนะคะพาคุณผู้ชมนะคะได้มาบุกสวนถือว่าเป็นเกษตรกรยัง smart ใช่ไหมคะ young smart farmer แบบเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่อะค่ะเทวาได้ลองผิดลองถูกในเรื่องของการปลูกทุเรียนนั่นก็คือน้องสายฟ้านั่นเองน้องสายฟ้าคือได้มาจับทุเรียนนี่ ถึงปีแล้วไหมเอาจริงๆอ๋อแปดเทวามาดูแลเองเลยแบบนั้นใช่ไหมคะแต่ว่าเพื่อนพ่อกับแม่ทำอยู่แล้ว
ย่างครับถึง8 เดือนครับ8 เดือน ครับใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือว่าแปลงที่ว่าเราลองผิดมาเลยที่ว่าเริ่มจากศูนย์
ครับ
แน่นอนเลยว่าถ้าเริ่มจากศูนย์นี่ก็คือไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับทุเรียน
ครับใช่ครับ ใช่
ยิ่งทุเรียนนี่อยากจะบอกว่ามันปลูกยากการที่ว่าจะดูแลให้มันแบบสมบูรณ์ให้มันออกผลผลิตที่ว่ามันได้มาตรฐานเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันตรงนี้พอเราแบบเริ่มจากศูนย์น่ะมันมีปัญหาอะไรบ้างไหมตอนที่น้องมาทำแรกๆเนี่ยค่ะ
ครับ ครับมีครับ ครับปัญหาครับสำหรับมือใหม่นะครับก็คือไม่มีข้อมูลเลยไม่มีความรู้นะครับปลูกตาม ภูมิปัญญาท้องถิ่นครับ
ค่ะ
ซึ่งมันไม่ค่อยสำเร็จครับ ถึงมันสำเร็จมันก็น้อยครับก็คือตอนที่ผมเนี่ยมาเดิมตอนเดือนแรกเลยก็คือหลงทางแต่ยังดีผมหลงทางแค่1 เดือนนะครับสาเหตุที่ผมรู้ว่าผมหลงทางเนี่ยก็เพราะว่าผมแหละ search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ต มันขึ้นมาใน Facebook ในอะไรก็แล้วแต่ผม search ทุกอย่างที่ขึ้นมาโฆษณา แล้วผมเอามาใช้1 เดือนแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นทุกอย่างเหมือนเดิมแต่ก็ว่าเราหลงทางแหละผมรู้ตัวแล้วผมหลงทางก่อนที่ผมมาทำทุเรียนเนี่ยผมก็เล่นมาหลายวงการผมจะรู้ว่ามันต้องเดินมันถือผมรู้แล้วผมเดินผิดทางแหละทีนี้ผมก็เลยไปหาข้อมูลนะครับสุดท้ายสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องมี2อย่างครับที่จะประสบความสำเร็จได้หนึ่งคือต้องมีวิชาการนะครับวิชาการของผมก็คือเปิดอบรมเทในของมหาลัยหรือว่าของ มหาลัยไหนก็แล้วแต่ผมก็จะไปอบรมนะครับนั่นคือหนึ่งวิชาการผมได้ละสิ่งที่สองก็คือประสบการณ์ครับประสบการณ์เนี่ยก็คือผมไปหาสัมมนาทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกษตรกรตัวจริงเกษตรกรต้นแบบครับภาคใต้นี่คือว่าผมไปมาเกือบทุกจังหวัดแหละผมไปแลกงานมาหมดนะครับพอเราได้สองอย่างเนี่ยเราก็จะประสบความสำเร็จกับในการทำทุเรียนครับ คนไทยเรียกว่าตอนน้ำดำครับคนจีนเรียกว่าโอชี
น้ำดำ โอชี
คนฝรั่งเรียกว่าแบ็กทอน
แบ็คชอนอยากจะบอกว่าแพงค่ะคุณผู้ชมค่ะนี่แหละโอชีน้ำดำก็คือสายพันธุ์เดียวกันแล้วแต่ว่าพื้นที่ไหนเรียกอะไรนะอยากจะบอกว่าตอนนี้โลเท่าไหร่ละน้อง
ครับ ตอนนี้ราคาประมาณกิโลกรัมละ400 บาทครับ
400 บาทก็ราคาก็จะคงประมาณนี้และอาจจะสูงขึ้นนิดนึงแต่ว่าไม่ตกไป400แล้ว เราการดูแลแบบโอชีน้ำดำนี่มันยากไหมกับมอนทองเนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบอะ
ครับเปรียบเทียบหมอนทองนะครับง่ายว่าทุกอย่างเลยครับ
ง่ายว่าถูกเรื่องเลยอะเหรอ
ใช่ครับง่ายว่าทุกเรื่องนะครับไม่ว่าเรื่อง
ค่ะ
การทำใบทำโลกเนี่ยใบก็จะไล่เหมือนกับมูซันคิงครับ
อืม
คือทำใบง่ายใบจะต่อไปเรื่อยๆเลยครับไม่เหมือนหมอนทองทำเป็นชุดใบชุดใบครับเรื่องใบก็คือทำง่ายว้าครับการดูแลโลกนี่ครับโลกน้ำดำเนี่ยทรงจะสวยติดทรงสวยคือทรงจะกลมลายผู้นะครับกลมเป็นเลยเหมือนโลกฝักทองครับหมอนทองเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทำไม่ดีเนี่ยโลกก็จะ
อืม
เบี้ยวครับ
อืม
แต่ว่าน้ำดำก็จะทำง่ายวะครับติดโลกดี
แล้วเนี่ยเหมือนกับถ้าพี่สอนสังเกตอะอุ้ยมันแบบ เหมือนกับอะไรนะกิ่งนึงการนึงอะมันก็หลายลูกอยู่แบบนี้มันไม่ไปทำให้ลูกมันเบี้ยวหรือว่าการแย่งสารอาหารหรือเปล่า
ครับ
เราไม่ต้องตัดทิ้งเหรอคะ
โอเคน้ำดำเนี่ยครับก็คือติดโลกดีครับไม่เหมือนหมอนทองแต่ว่ามันจะทีดนองครับ
อืม
แต่น้ำดำเนี่ยในพ่วงนึงเนี่ยถ้าเราขัดไว้นะครับ ให้เป็นดอกรุ่นเดียวกันโลกเท่าๆกันมันก็จะไหวพ่วงได้เลยครับน้ำดำก็คือเป็นทุเรียนบานนะครับก็คือเป็น
อืม
ทุเรียนเบญจพรรณครับ
อืม
ไม่ใช่เหมือนหมอนพนูครับมันก็จะติดโลกดีไหวเป็นพ่วงได้ครับ
อืม คุณผู้ชมพี่สอนตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเนี่ยมันต้นแบบนี่ดูสิจากโคนน่ะมันมีลูกแล้วอะตื่นเต้นแล้วก็อันนี้ก็คือพันธุ์
มูซันคิงครับ
มู ซันคิงเอาสิเอาสิเจอของแพงนอกจากหมอนทองแล้วโอชีน้ำดำแล้วก็มามูซันคิงที่สำคัญมันแบบเนี่ยขึ้นมาจากต้นเนี่ยมันติดเลยอะไม่ธรรมดา กี่ปีคะ
ตอนนี้ประมาณ3 ปีกว่าครับ
ต้นเล็กนิดเดียวค่ะแต่เห็นไหมล่ะมันออกพ้นนั่นแหละบอกแล้วว่าการดูแลนี่ใส่ใจมันคือเป็นหัวใจสำคัญของเกษตรกรเลยเพราะไม่นั้นต้นขนาดนี้มันจะเห็นลูกแบบนี้ที่สำคัญนะมันแค่สุกเลยใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ดูแบบไหนคะ
ก็เริ่มน้ำปลายน้ำเนี่ยครับเริ่มเป็นสีน้ำตาลนะครับ
ค่ะ ไหนไหนไหนสีน้ำตาล
เนี่ยครับปลายน้ำ
อ๋อปลายน้ำตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาล
ครับ ครับครับใช่ครับ
อ๋อค่ะแล้วถ้าแรกพันนี่มันออกเรื่องๆหรือไหม
ใช่ครับเอาเรื่อง
แล้วถ้าเราตัดได้ไหมเราไม่ต้องให้มันล้นได้ไหม
ได้ครับได้ก็คืออายุ110 วันครับ
อ๋อแสดงว่า
หลังจากดอกบาน110 วันก็คือตัดได้เลยครับ
ค่ะ แล้วเมื่อกี้เทบอกกับพี่สนว่าอะไรนะโอชีกับเนี่ยกับมูซังคิงอ่ะใบมันแตกต่างกันเนี่ยเดี๋ยวเปรียบเทียบให้เห็นเลย
ได้ครับ
นี่ เอาค่ะข้อทุเรียนมาดูแคร์ค่ะมาดูกันแคร์
ครับ ก็คือมูซันคิงครับใบเขาจะเรียวยาวครับ
อ่า อือหือ
ส่วนน้ำดำเนี่ยใบเขาจะอ้วนสั้นเท่านี้ครับ
อ่า
ใบเขาจะปอมๆครับให้น้ำดำนะครับจะปอมๆครับมูซันคิงเนี่ยคือจะเรียวครับ
อ๋อ อ๋อเอา เทียบกันให้เห็นชัดๆเลย ค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมพี่ซอนนึกออกแล้วน้องถือไว้เลยค่ะ
ครับ
เพราะว่าเห็นไหมมูซันคิงค่ะมันพร้อมใบมันพร้อมแบบเรียวลูกมันก็จะออกสวยงามเรียวๆส่วนเมื่อกี้โอชีน้ำดำใช่ไหม
อ่า อ่า อ่าครับ
มันอ้วนใบมันก็อ้วนเนี่ยค่ะเราก็ดูแบบนี้
ใบจะ ลูกจะกลมๆใบอ้วนๆครับ
ใช่ไหมอ๋อ นี
ครับมูซันคิงเนี่ยข้อเทวาทำยากนะครับก็คือต้องกดใบอยู่ครับต้องใช้สารหมักว้าม้อนทองเนี่ยเกือบ2
่ ค่ะ
เท่า
เพราะว่า
ครับถ้ากดใบไม่อยู่ใบมันจะไหลครับดอกจะไม่ออกครับแล้วก็ก่อนเทวาตัดผลผลิตถ้ากดใบไม่อยู่นะครับโลกเนี่ยจะกินไม่ได้เลยรสชาติเนี่ยจะไม่ร้อยเลยครับสำหรับไอมูซันคิงนะครับแต่ว่าน้ำดำไม่เผือกน้ำดำไม่เผือกไม่มีปัญหา
อืม อืม อ๋อ แล้วเราต้อง อ๋อ แสดงว่าน้ำดำปลูกง่ายว้ามูซังคิงแล้วเราต้องใช้อะไรเทวากดใบคะ
ง่ายวะ กดใบใช่อ่ะ
สูตรอะไร
ใช่ผมใช้สารเมมิคอตคลอไรด์ครับ 70%ครับน้ำ200 ลิตรนะครับแล้วก็แคลเซียมตามโดสแมกนีเซียมตามโดสอีกตัวหนึงนะครับก็คือ05234
ค่ะ อืม อืม อืม
2ขีดครับ
อืม น้องสายฟ้าค่ะพี่ซอนเดินดูแบบบริเวณของสวนน้องอ่ะพี่ซอนจะสังเกตว่ามันจะมีแบบเป็นเนี่ยไอ้แผ่นเนี่ยเต็มเลยอ่ะอันนี้มันเผื่อทำอะไรอ่ะคะแผ่นเนี่ย
ครับแผ่นนี้ครับเป็นแผ่นสังกะสีเหลี่ยมครับใช้สำหรับป้องกันกระรอกขึ้นต้นทุเรียนครับ
ค่ะ ฮะหมายถึงว่าเอามาหุ้มที่เราเห็นนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่
แล้วก็พอกระรอกมามันก็จะไต่ขึ้นไม่ได้
มันจะลื่น
เพราะว่ามันลื่นฮะ
มันลื่นใช่ครับ
เราไปได้แนวคิดนี้มาจากไหนคะ
ครับได้มาเอ็นงานของแถวตะวันออกครับก็เลยเอามาดัดแปลงใช้ใน
แล้วมันได้พ้นไหม
สวนตัวเอง ได้ผลครับได้ผล
แล้วตอนเทวันเราไม่ได้ไซเทียนแน่นอนเลยมันไปเจาะใช่ไหมคะ
แน่นอนเลยครับใช่ใช่ครับ
แล้วพอตอนนี้พอเราไซแล้วมันเห็นมั้งไหมการเปลี่ยนแปลงไม่มีแล้ว
อ่า อ่า ไม่มีเลยครับ
นี่แหละเพราะว่าเอาจริงๆนะมันจะไต่ไม่ได้เนี่ยคุณผู้ชมดูก่อนแล้วมันจะไต่ได้เผื่อมันลื่นใช่ไหมคะปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็ไต่ไม่ได้นอนซะเจ้ามันจะกระโดด
ครับ ใช่ครับกระโดดข้ามต้นมา
<laughs> มันจะ กระโดดข้ามตอน โอเคค่ะแล้วก็เราต้องความสูงมันเท่าไหร่อ่ะไอ้แผ่นนี้ที่เราตัดมาเนี่ยค่ะ
ครับอันนี้ประมาณ1ไม้บรรทัดเพราะว้าครับ
หนึ่ง หนึ่งมันถัดกว่าๆก็ฟุตกว่าๆฟุตกว่าๆฟุตครึ่งเพื่อที่ว่าถ้าสั้นเกินไปมันก็กระโดดหล่ะเลยนะ
ฟุตกว่าๆครับประมาณฟุตครึ่งครับ ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเราหมัดลวดไปเนี่ยถ้าเกิดว่าลวดมันอยู่แค่กันมันก็ไต่ลวดขึ้นมาได้ครับ
ก็เลย อ๋อ มันไต่รถอ๋อ
ครับ
มันฉลาดมันฉลาดว่าเล่าค่ะก็เลยมาหุ้มแบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ในเอาลองทำให้ดูเลยค่ะ จำเป็นจะต้องใช้นี่อย่างเดียวอ๋อใช้แผ่นอื่นได้ไหม
แผ่นอื่นก็ได้ครับแต่มันลื่นแต่อันนี้มันคงทนวะครับ
อืม
คงทนวะพอเราตัดผลผลิตแล้วเราก็ทอดเก็บไว้ใช้ปีหน้าได้แล้วครับ
อ๋อ
ครับถ้าอยากเพิ่มความลื่นเลยก็เอาน้ำมันเครื่องมาชโลมก็ได้ครับ
แล้วถ้า ค่ะ แล้วถ้าเราไม่ทอดได้ไหมเราตั้งตลอดปีตลอดชาติไปเลยได้ไหม
ไม่ค่อยดีเพราะว่าตอนทุเรียนมันก็ต้องการความเจริญเติบโตของมันครับ
เพราะว่า อ๋อนี่คุณผู้ชมบางคนคิดว่าเออไซส์แล้วเหมือนพี่สอนนะไซส์แล้วก็ไซส์เลยไม่ต้องมาทอดเพราะว่ามันเหนื่อย
ครับ ครับ
<laughs> แต่ว่ามันไม่ได้ใช่ไหมคะก็เพื่อพ่อเราเก็บผลผลิตแล้วให้เอาออกดีวะ
ครับครับ แล้วต่อ ครับ ครับ
อ๋อมันจะเป็นแบบนี้ อ๋อเอ้ยแล้วแบบนี้อันนี้คือถามแบบไม่รู้จริงๆเลยนะมันร้อนไหมอ่ะพ่อโดนแดดนั้น มันจะ
มีสวนกับร้อนมีสวนกับตะวาของผม ไม่กลัวเรื่องความร้อนเนี่ยพอของผมใช้หัวหนามฟินแป๊ดตัวนี้ครับ
อ๋อ
คือวัวตัวนี้มันจะดีก็คือได้ความชื้นสัมผัสในทรงผมได้ความชื้นสัมผัสในแปลงครับ
อ๋อ
ถ้าสังเกตก็คือหลายสวนปีนี้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับต้นทุเรียนครับก็คือความชื้นสัมผัสในสวนไม่ได้เพราะว่าใช้หัวหนามแบบเดิมครับหัวหนามแบบเดิมเนี่ยจะเป็นหัวหนามที่ว่าเม็ดใหญ่ครับ
อื ม อืมอืม
เวลาตีเนี่ยจากตอนเสาออกมาเนี่ย
ค่ะ
น้ำจะไปตกปลายใบ
อ๋อ
พอตกปลายใบมันยำเนี่ยมันจะทำให้ใบไหล
อืม
ครับเราคนทำทุเรียนก็จะกลัวเรื่องใบอ่อนใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
แต่ถ้าใช้หัวหนามหัวฟินแป๊ดตัวนี้ครับมันจะตั้งแต่โคนเสาออกมาจนถึงปลายเนี่ย
อือฮึ
น้ำจะเสมอกันแล้วก็เป็นละอองแต่ว่าไม่ได้ปลิวตามลมนะครับ
อืม
เป็นละอองเม็ดเล็กๆครับมันก็จะช่วยเรื่องความชื้นสัมผัสในแปลงครับจะทำให้ต้นทุเรียนของเราเนี่ยใบกลางทั้งวันใบกลางทั้งวันจะช่วยในเรื่องของการปรุงอาหารนะครับสังเคราะห์แสงได้ทั้งวันเพราะฉะนั้นลูกทุเรียนเราจะไม่ค่อยรุดรวงแต่ถ้าแปลงไหนที่ว่าใช้หัวหน้ำแบบเดิมๆถ้าสังเกตก็คือ10
อืม อืม
โมงใบยะตอกแล้วเพราะว่าความชื้นในทรงผมมันไม่ได้ครับ
อืม อืม
ทุเรียนก็จะทำงานวันละแค่3 ชั่วโมงเพราะฉะนั้นโลกในต้นก็จะรวงดอกก็จะรวงครับ
อืม นี่คุณผู้ชมเป็นแบบว่าให้คิดเอาเองนะคะสำหรับของเกษตรกรที่ว่าปลูกทุเรียนและพี่สอนเชื่อค่ะว่าเนี่ยถ้าเราแบบเหมือนกับเทน้องสายฟ้าพยายามบอกอยู่ตลอดก็คือหนึ่งเราจะต้องแบบไฟรู้อยู่ประจำแล้วก็ต้องคิดหลายสิ่งหลายอย่างคิดต้นทุนแล้วก็กำไรที่จะได้มาเพื่อที่ว่ามันก็ส่งผลดีให้กับเกษตรกรเองเดี๋ยวเราไปเดินดูตอนอื่นๆกันด้วยเพราะอยากจะบอกว่ามาสวนของหนองสายฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่ทุเรียนหมอนทองเพราะว่าถ้าเรามาไส้ค้านี่เขาจะแบบว่า ไส้ค้าต้องกินหมอนทองเท่านั้นแต่อยากจะบอกว่าสวนเทนีเดวิสันพามาในวันนี้นะมันเป็นแบบทุเรียนแบบผสมผสานมีหลายสายพันธุ์เดี๋ยวไปดูสายพันธุ์อื่นๆกันต่อว่ามีสายพันธุ์อะไรกันบ้างไปกันค่ะ
ช่วงห
นี้นะคะก็เป็นช่วงที่ว่าทุเรียนเริ่มทยอยสุกนะคะ บางพื้นที่ก็สามารถตัดขายได้แล้ว วันนี้ค่ะก็เลยมีเคล็ดลับในเรื่องของการเลือกทุเรียนก่อนซื้อมาฝากกันด้วย อย่างแรกนะคะต้องดูการพ้นต้องแข็ง มีสีแคมคืน และการพ้นบริเวณปากปริงจะบวมโตเห็นรอยต่อชัดเจนค่ะ สังเกตน้ำด้วยนะคะ ปลายน้ำแหลมมีสีน้ำตาลแคมเปราะแล้วก็หักง่าย ร่องน้ำหาง เมื่อบีบน้ำเข้าหากันนะคะ ก็จะรู้สึกคล้ายกับสปริง ในส่วนของรอยแยกระหว่างผู้นะคะ ผลทุเรียนที่แก่จัดจะสังเกตเห็นรอยแยกบนผู้ได้ชัดเจน ยกเว้นบางพันธุ์เทวผู้ปรากฏไม่เด่นชัดนะคะ ก็ยังเช่นพันธุ์ก้านยาว และอีกวิธีหนึ่งค่ะนั่นก็คือในเรื่องของการเคาะเปลือก เมื่อเคาะเปลือกผลทุเรียนที่แก่จัดจะมีเสียงดังล้วมๆเสียงหนัก หรือว่าเบาแตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับพันธุ์แล้วก็อายุของต้นทุเรียน และนี่นะคะก็เป็นเคล็ดลับน้อยๆนะคะที่นำมาฝากกัน เพื่อจะได้มีความรู้แล้วก็สามารถนำไปซื้อทุเรียนในท้องตลาดได้แบบไม่ผิดหวังค่ะ คุณผู้ชมพี่ซอนมีของดีมาแนะนำค่ะ เพราะว่าน้องสายฟ้าเขาจะแนะนำนี่แต่แตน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  มันก็คือ
ไม้โยงกิ่งทุเรียนครับ
ไม้โยงกิ่งค่ะ เพราะว่าถ้าเรานึกภาพไปสมัยเมื่อก่อนใช่ไหมคะเวลาเราจะปีนไปโยงทุเรียนใช่ไหมบางที่ก็ต้องเอียวตัวไปแบบนี้ ดีไม่ดี
อันตรายอันตราย
อันตรายอันดีไม่ดีตกลงมาแล้วเราถ้าแบบน้ำหนักเยอะๆนี่มันอาจจะแบบปุ๊บล้นได้
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้าเรามีไม้นี่ค่ะ
อ่า
มันก็สามารถช่วยได้เยอะ
ครับ
ไม้นี้แล้วก็แบบต่อได้ด้วยใช่ไหม
อ่าครับ
ค่ะ และไอ้นี่เขาเรียกอันเนี้ยมันคืออะไรเอาอธิบายเลยค่ะ
ครับก็ เวลาเราใช้งานนะครับก็คือเรากับผู้ผมเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ฝากผีถือก่อนนะครับ อันแรกที่เราต้องมีก็คือริบบิ้นนะครับ
ริบบิ้น
โยงกิ่งทุเรียนนะครับก็เวลาขึ้นไปก็ผูกกับเอวนี่ก็ได้ครับ
ครับ
ผูกกับเอว แล้วก็ พอเราปีนขึ้นไปแล้วเนี่ยเราก็ วิธีการก็คือ มัดปมริบบิ้นตัวนี้ครับ
อ๋อมัดปมก่อน
มัดปมก่อนนะครับ
นี่
นี่นะครับ
ครับ
มัดปมประมาณนี้นะครับมัดปม เสร็จแล้วให้เราซอดเข้าไปครับ
ดูดีๆนะคะ มันจะมีนะ
ดูนะครับ
ค่ะ
ซอดเข้าไปแบบนี้นะครับ
ซอดไปอ๋
ตอนมันเข้าไปเนี่ยก็คือมันจะดันตัวนี้
อ
เข้าไปในกิ่งนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเกี่ยวริบบิ้น ตัวนี้จะเกี่ยวริบบิ้นรอบมาให้เรา นะครับการหลักการทำงานก็คือแบบนั้นครับ
อ๋อเหมือนกับว่าปุ๊บเราใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็พอเราเจอกิ่งสมมตินี่กิ่งปุ๊บมันก็พรึบแบบนี้พรึบ
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเกี่ยว
ริบบิ้นไป
ริบบิ้นรอบมาให้เราแบบนี้ครับ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมสาธิตกับแคนพี่สอนก่อนเปรียบเสมือนว่ามันคือกิ่งค่ะปุ๊บเกี่ยวปุ๊บแขนกิ่งไม้มันก็หล่นลงไปใช่ไหมคะแบบนั้น
นะครับเดี๋ยวมาสาธิตให้ดูนะครับตอนนี้ใช้ริบบิ้นเข้าไปในไม้โยงกิ่งแล้วนะครับ เสียบไปที่กิ่งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ดึงล็อกครับดึงล็อก มาหาเรานะครับ ดึงล็อกมาหาเรา พอถึงแล้วก็ไม้ตัวนี้แล้วก็ เน็บไว้ที่กิ่งได้ครับเน็บไว้ที่กิ่ง เน็บไว้ที่กิ่งแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ผูกปมครับผูกปม แล้วก็สาวเชือกไปเลย สาวเชือกแล้วทีนี้เราจะโยงไปกิ่งไหนเราก็ลากไปสมมติผมจะโยงมากิ่งนี้นะครับผมก็ลากมาถึงกิ่งก่อนเสร็จแล้วผมก็ก้าเชือกแล้วผมก็ตัด ตัดเชือก ตัดเชือกแล้วทีนี้ ก็มายุคู่กับกิ่งนี้ครับ ดึงให้ตึงดึงให้ตึงตามที่เราต้องการเลยครับดึงให้ตึงสัก พัน หักข้อไก่แบบนี้นะพันสามรอบแล้วแต่นะเขาจะพูดพันปือ แล้วก็ดึงผมใหม่แค่นี้ครับ
อีกหนึ่งสำคัญสำหรับไฮเกษตรกรนั่นก็คือการติดป้ายแท็กใช่ไหมคะน้องสายฟ้าคะเพราะว่าเนี่ยป้ายแท็กมันจะบอกอะไรบ้างอะ
ใบแท็กเนี่ยครับก็คือการที่เราจะทำทุเรียนให้มีคุณภาพนะครับก็คือเราต้องรู้วันดอกบานนะครับเกษตรกรยุครุ่นไหมนะครับแนะนำว่าให้ทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเราจะรู้ว่าเราจะตัดเก็บเกี่ยวผลผลิตของเราได้วันไหนนะครับ
ค่ะ อืม อืม
เมื่อมีดมาตัดก็คือตัดตามเชือกโยงนะครับว่าเชือกืสีนี้เป็นรุ่นแรกนะเชือกสีนี้เป็นรุ่นสองคอยได้ตัดได้ง่ายครับเราก็จดไว้เลยว่ารุ่นไหนบานวันที่เท่าไหร่ครับ
อ ม อา อ่าก็
ก็คือการจดนะครับก็คือจดวันดอกบานดอกแรกของรุ่นนั้นเสร็จแล้วให้เราบวก7เข้าไปครับเพราะว่าดอกจะบานดอกแรกจนถึงดอกสุดท้ายเนี่ยใช้เวลาประมาณ15วันครับเพราะฉะนั้นเราก็นับไปอีก7วันก็คือให้มันอยู่กลางดอกนั่นเองนะครับ
อาอา อ๋อ อ๋อก็คือว่าเขียนประมาณวันที่7ของดอกแรกเทบานก็เขียนไว้ซะทีนี้เราก็นับไปอีกกี่วันนะคะที่เราจะตัด
ใช่ใช่ครับ 7วันครับสมมติว่า
ไม่ที่จะตัดได้อะ
ถ้าเป็นหมอนทองก็120วันครับ
อ๋อ
ครับ ถ้าเราตัดขายเองมันก็ง่ายครับเพราะว่าเราพ่อมันโตเหมือนกันเนี่ยพออายุมันมากเราจะเล่ไม่ออกว่าอันไหนเป็นรุ่นไหนครับถ้าเราอยากเป๊ะเราอยากตัดขายเองได้กำไรมากกว่าเนี่ยเราก็แนะนำว่าให้จดแบบนี้ไว้ครับก็จะทำงานง่ายครับ
ค่ะ เออ คุณผู้ชมคะเป็นไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้นะคะเทพิซอนได้พาคุณผู้ชมนะคะมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนนะคะในพื้นที่ของบ้านไส้ขาวนะคะอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีนะคะกับสวนครูโสภานะคะหรือว่าสวนของหนองสายฝานั่นเองถือว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เลยและเทว่าเริ่มต้นในการปลูกทุเรียนแค่ประมาณ8เดือนเท่านั้นค่ะก็อย่างเทพิซอนได้พาไปดูก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จก้าวแรกแล้วก็ก้าวต่อๆไปนะคะของคนที่ว่ารักในเรื่องของการที่จะปลูกทุเรียนอย่างน้อยก็ทำให้เห็นแล้วว่าแค่8เดือนเท่านั้นก็สามารถที่จะทำให้นี่แหละผลผลิตเป็นการต่อยอดของเทวพอกับแม่ทำมาแล้วแต่อย่างน้อยก็คือว่าเราได้เห็นแบบการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาขึ้นมาจากเทวพอแบบว่าปลูกแบบธรรมดาแบบวิถีชีวิตของชาวสวนแบบสมัยแต่ก่อนแต่แรกแต่ว่าพอมีในเรื่องของหลักวิชาการแล้วก็ในเรื่องของทฤษฎีเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้ผลผลิตนี่แหละเป็นอย่างที่เราเห็นก็คือว่าได้ลูกออกผลได้เยอะขึ้นมา
ครับ
สุดท้ายนี่ค่ะอยากจะให้นี่แหละน้องสายฟ้าได้ให้ไงคิดสำหรับคนที่ว่าอยากจะลองแบบปลูกทุเรียนแต่หลายคนบอกว่าทุเรียนเนี่ยคือมันยากมากๆเลยแต่วันนี้ก็คือว่าเราทำให้เห็นแล้วว่าถ้าเราตั้งใจจริงเหมือนกับเทน้องสายฟ้าทำนี่แหละพี่สอนเชื่อว่าทำได้ทุกคนค่ะ
ครับ ก็คือทุเรียนนะครับทำยากจริงครับถ้าเราฟังปากต่อปากมาเนี่ย มันทำยากจริงๆแต่ถ้าเราเนี่ยครับมีความรู้บวกประสบการณ์นะครับผมทำมา8 เดือนก็เปิดเผยให้แล้วนะครับพี่ๆน้องๆเห็นแล้วว่ามันประสบความสำเร็จทำได้นะครับได้ผลผลิตนะครับสิ่งที่อยากจะฝากก็คือว่าการลดต้นทุนจริงๆอ่ะอย่างที่บอกไปตอนรายการนะครับว่าลงทุน 3,000 ได้ 30,000 กับลงทุน 30,000 ได้ 500,000 แบบไหนคือการลดต้นทุนนะครับแล้วก็ทุเรียนเนี่ยเราไม่รู้ว่าราคาเนี่ยจะดีแบบนี้ไปอีกนานเท่าใดนะครับเพราะฉะนั้นให้เราลองคิดแรกครับตอนนี้ยังลงมือตอนนี้ยังทันเลยนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะนี่นะคะก็ชื่อว่าวันนี้นะคะเราได้มาเยี่ยมชมอีกสวนหนึงนะคะในพื้นที่ของบ้านทรายขาวถ้าเกิดว่าใครนะคะแบบว่าอยากจะชิมทุเรียนนะคะโดยเฉพาะของน้องสายฟ้าเนี่ยพี่สนอยากจะบอกว่าเมื่อกี้เราไปดูแล้วมันไม่ใช่มีแค่หมอนทองนะคุณผู้ชมที่เราไปดูมีทั้งโอชีน้ำดำมูซังคิงนะคะก็สามารถมาได้เลยช่วงไหนถ้าเกิดว่าอยากจะมาชิมแบบถึงสวนเนี่ยค่ะ
ครับประมาณกลางเดือนกรกฎาคมมาได้เลยนะครับ
ค่ะมาได้เลยหรือว่ามีทางติดต่อค่ะ
ครับ ช่องทางครับติดต่อใน TikTok นะครับเพจTikTok ทุเรียน0 ถึง 100นะครับ
ค่ะนี่ก็สามารถไปเยี่ยมชมได้เลยนะคะทุเรียน0ถึง100นะคะของหนองสายฝ่าได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสมาเที่ยวอุทยานแห่งชาติน้ำตกทรายขาวก็ขับขึ้นมาเลยค่ะสังเกตดีๆนะคะเพราะว่าอยากจะบอกว่าอยู่ติดน้นค่ะหาไม่ยากเลยก็จะได้มาชมบรรยากาศสวนทุเรียนเทวาโอบล้อมไปด้วย
ครับผม
เขาสันกราคีรีแล้วก็บรรยากาศดีมากๆเลยวันนี้ค่ะพี่สนต้องขอขอบคุณนะคะน้องสายฟ้ามากๆเลยเทผ้ามาให้ความรู้เทคนิคไม่ไหมนะคะสำหรับคนที่ว่าปลูกทุเรียนมือไหมวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้นะคะ เทวาเรานะคะได้มาเยี่ยมชมนะคะสวนทุเรียนของหนองสายฟ้านะคะ ก็ชื่อว่าเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะคะเทวาหันแล้วก็สนใจมาปลูกทุเรียนนะคะย่านเทพิซอนบอกนะคะว่าคุณผู้ชมวันนี้เทพิซอนพามานะคะ ไม่ใช่ทุเรียนแค่พันหมอนทองนะคะ ไม่ว่าที่เราไปดูนะคะ มีทางโอชีน้ำดังมูซางคิงแล้วก็เทพิซอนยืนอยู่นี่คุณผู้ชมอยากจะบอกว่านี่แหละโอ้โหผลผลิตแบบเยอะมากๆเลย โดยเฉพาะมองจากใต้ตอนเนี่ยเยอะอันนี้อยากจะบอกว่ามันคือพันธุ์พวงมณีค่ะ ก็ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่ว่าเขารับนิยมบริโภคกันนะคะยาเทพิซอนบอกทุกครั้งเลยคุณผู้ชมคะว่าเกษตรนะคะ ไม่ใช่มีแค่การเลี้ยงสัตว์แล้วก็ไม่ใช่มีแค่การปลูกผักนะคะ เรารู้ทุกเรื่องเลยกับเกษตรกรกับพี่ซอนในรายการเกษตรทำกินนะคะ ครั้งต่อไปคุณผู้ชมพี่ซอนนะคะ จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปเรียนรู้เรื่องราวนะคะ เกี่ยวกับเกษตรแล้วก็กับเกษตรกรทันในพื้นที่ไหนนะคะ ของจังหวัดชายแดนภาคใต้เดี๋ยวพี่ซอนจะพาไปในครั้งหน้านะคะ วันนี้คุณผู้ชมพี่สอนขอทิ้งท้ายนี้เลยบรรยากาศของสวนทุเรียนของหนองสายฟ้าในพื้นที่ของบ้านทรายขาวอำเภอโคกโพธิ์จังหวัดปัตตานีสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ